แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดชั้นเรียนของเด็กผู้หญิง ซ่งสือชูเอื้อมมือไปตบบ่าของทั้งสองคน เถ้าแก่เนี้ยพวกบ่าวไม่อยากไปที่นี่เหมือนเป็นบ้าน ไฉหลานที่อายุน้อยกว่าเล็กน้อยเอ่ยขึ้นมีซ่งสือชูใส่ใจและให้กำลังใจก็ร้องไห้ออกมาดื้อๆเด็กดีอยากร้องก็ร้องเถอะลูกนกยังต้องบินขึ้นไปบนฟ้า มีเด็กน้อยที่ใดไม่ต้องจากบ้านบ้าง ออกไปสร้างกิจการของตนเองไปพิสูจน์คุณค่าในตนเองเสีย ซ่งสือชูกอดไฉหลานเอาไว้แล้วปลอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เด็กสาวอายุสิบกว่าปีซ่งสือชูเกือบจะล้มเลิกแผนที่ให้ทั้งสองคนเข้าไปในเมืองมณฑล แต่ไฉซินค่อนข้างเด็ดเดี่ยว ร้องไห้อะไรกัน มีแต่คนที่ไร้ประโยชน์เท่านั้นแหละที่ร้องไห้ ไม่ใช่ว่าพวกเราจะกลับมามิได้ในช่วงขึ้นปีใหม่ของทุกๆปีเราก็ยังกลับมาที่นี่ได้นะ ไฉหลานถูกไฉซินลากไปสั่งสอน ในใจของซ่งสือชูรู้สึกเสียใจอยู่บ้างนี่คือการจากลาสินะประสบการณ์ที่ผู้ใดก็หนีไม่พ้น งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ซ่งสือชูเดินออกจากร้านและอารมณ์ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย กลับมาถึงหมู่บ้านทันทีที่ผ่านทางเข้าหมู่บ้านอีกครั้งที่นางรู้สึกว่าถูกจ้องมอง หันหน้ากลับไปมองก็เห็นซ่งปินถือกระบองปากก็ตะโกนร้องโวยวายและกระโจนเข้ามาหานาง ซ่งสือชูเบี่ยงตัวหลบเล็กน้อยซ่งปินล้มหน้าคว่ำอยู่กับพื้น ถนนคอนกรีตในฤดูหนาวพื้นถนนจึงแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ฟันหน้าของซ่งปินกระแทกกับพื้นแล้วหักกระเด็นออกมา เขาเอื้อมมือมาลูบปากบนมืออ้วนๆขาวๆเต็มไปด้วยเลือดแดงฉาน ร้องโอยๆออกมาเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยดังขึ้นมาอีกครั้ง ซ่งสือชูเดินไปหยุดอยู่ข้างกายซ่งปิน เจ้าอายุมากกว่าลูกชายข้าสองปีเหตุใดยังชอบร้องไห้งอแง ข้าไม่ได้บอกว่าให้เจ้าไปเรียนหนังสือดีกว่าหรือ อาจารย์ในสถานศึกษาของเจ้าสอนเจ้าอย่างไร อย่ายุ่ง ซ่งปินเก็บฟันหน้าขึ้นมาร้องไห้แล้ววิ่งกลับบ้านไป รังแกเด็กน้อยอีกครั้งอารมณ์ที่หนักอึ้งของซ่งสือชูก็เบาบางลง ร่างทั้งร่างรู้สึกสบายและผ่อนคลายยิ่ง ที่แท้ผู้ใหญ่รังแกเด็กมีผลลัพธ์เช่นนี้ ความคิดของนางมีอะไรผิดแปลกไปหรือไม่นะ คุณธรรมยังเหลืออยู่หรือไม่ ยับยั้งชั่งใจหลังจากนี้หากเจ้าเด็กน้อยคนนี้ไม่มาหาเรื่องนางก็คงดี นางเองก็คงไม่ใช่เพราะอยากยืดเส้นยืดสายถึงไปจับเด็กน้อยมาตีสักรอบ ถ้าหากเจ้าเด็กคนนี้ยังคิดอยากจะหยิบกระบองมาตีนางอีกเช่นนั้นก็ขอโทษทีแล้วกัน คนที่ไม่เสียเปรียบพอเผชิญหน้ากับเด็กน้อยก็อยากเสียเปรียบบ้างแล้วสิ ซ่งสือชูกลับถึงเรือนเห็นเนื้อวางเป็นระเบียบอยู่ในลานเรือน มีกวางหมูป่ากระต่ายไก่ฟ้าหมาป่าและแพะป่า นางมองไปทางกู้จิงหยวนเขาพยักหน้าให้ สามารถเอาไปหมักทิ้งไว้แล้วค่อยๆเอาออกมากิน ซ่งสือชูยังรับไม่ได้อยู่บ้างเนื้อสัตว์มากมายเพียงนี้ เจ้าคงไม่ได้ล่าสัตว์มาหมดทั้งภูเขาแล้วกระมัง ไม่นะใช่สิจิ้งจอกแดงตัวนั้นหายไปแล้ว ท่าทางของกู้จิ้งหยวนเฉยเมย จิ้งจอกตัวผู้ถูกสตรีของเขากอดไปกอดมาซ้ำยังถูกเอาเปรียบบ่อยๆแล้วเขาจะทนไหวหรือไรเอาไปทิ้งบนเขาถึงจะถูกต้อง อะไรนะเสี่ยวหัวหายไปแล้ว ซ่งสือชูตกใจหลายวันก่อนจิ้งจอกแดงยังเกาะติดนางไม่ห่างเหตุใดจู่ๆถึงวิ่งหายไป นางมองกู้จิงหยวนอีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยความสงสัย สภาพจิตใจของกู้จิงหยวนดีมากไม่มีความเกรงกลัวเลยสักนิด เผชิญหน้ากับการจ้องมองของซ่งสือชูอย่างเฉยเมย ซ่งสือชูท้อใจหายแล้วก็หายไปสัตว์เลี้ยงในบ้านเยอะเกินไปแล้ว หยินผิงมีกำลังวังชามากมายแต่ก็เกือบจะกวาดลานบ้านไม่ไหวแล้ว ไก่ชอบอึห่านชอบอึสุนัขก็ยังชอบอึ ถึงเวลาต้องหาคนมาสอนเจ้าสัตว์เลี้ยงพวกนี้ว่าอะไรเรียกว่าห้องน้ำ อะไรเรียกว่ากระโถนถ้าหากเรื่องเล็กๆแค่นี้ยังหัดไม่ได้ เช่นนั้นก็ต้องใช้วิธีอื่นมาช่วยครอบครัว คิดได้เช่นนั้นซ่งสือชูก็เม้มริมฝีปาก สัตว์ที่เลี้ยงด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้รสชาติคงจะหอมกรุ่นน่าดู ฝูงสัตว์ที่อยู่ในเล้าตรงหัวมุมก็แตกตื่นขึ้นมาทันทีมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เวลาชั่วพริบตาเมื่อครู่นั้นพวกมันก็รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังคุกคามชีวิตของตัวเอง เหล่าสัตว์เลี้ยงต่างวิ่งกันวุ่นวายอยู่ในเล้า หยินผิงที่รับผิดชอบให้อาหารสัตว์ขยำข้าวกับเศษผักที่เหลือเดินมาหยุดอยู่หน้าเล้า เห็นว่าต้าเสวียเสี่ยวไปไก่ต้มและไก่น้ำแดงล้วนมีท่าทีแปลกประหลาด หรือว่าถึงฤดูใบไม้ผลิเริ่มกระสับกระส่ายแล้ว ไม่น่าจะใช่นะแมวตัวเมียยังไม่ร้องเรียกหาตัวผู้เลย หยินผิงพึมพำเอาเนื้อที่อยู่ในอ่างเทลงพื้นแล้วทำงานของตนเองต่อ กู้จิ้งหยวนเห็นซ่งสือชูไม่ได้ตามหาว่าจิ้งจอกแดงไปที่ใดมุมปากก็ใส่แย้ยิ้มออกมา แต่รอยยิ้มก็หายไปอย่างรวดเร็ว ซ่งสือชูคิดถึงห้องเรียนเด็กหญิงตัวน้อยทั้งหลาย จึงลากกู้จิงหยวนเดินเข้าไปในห้องหนังสือ และพูดเรื่องที่จะสร้างห้องเรียนเด็กผู้หญิงออกมากู้จิงหยวนพยักหน้า ได้แต่เจ้าพูดเกลี้ยกล่อมเฉินฮูหยินได้หรือ ได้สิ แต่ให้เฉินฮูหยินมาสอนเด็กผู้หญิงให้อ่านออกเขียนได้ เจ้าแน่ใจว่าจะเกลี้ยกล่อมได้ กู้จิงหยวนถามออกมา ซ่งสือชูพยักหน้านางคิดเรื่องนี้ไว้นานแล้ว ตอนระดมทุนสตรีในอำเภอกระตือรือร้นมากเพียงนั้น สำหรับเรื่องที่จะถูกเขียนไว้ในประวัติศาสตร์พวกนางย่อมต้องเต็มใจเข้าร่วมแน่นอน กู้จิงหยวนมองซ่งสือชูแววตาเปลี่ยนเป็นอบอุ่น สตรีไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องชิงดีชิงเด่นหรือทำร้ายลูกหลานทั้งวัน ยังสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตได้อีกด้วยปล่อยให้ตนเองได้มีชีวิตอย่างอิสระมากขึ้น เช่นนี้ถึงมีชีวิตชีวากู้จิงหยวนขยับเข้าไปจ้องใบหน้าด้านข้างซ่งสือชูใกล้ๆจนมองเห็นขนอ่อนบนใบหน้าของนางอย่างชัดเจน โหนกแก้มเรียวใสลำคอระหง ใช่สิ ซ่งสือชูพูดพร้อมกับหันขวับไปด้านข้างริมฝีปากชะงักค้าง ทันใดนั้นดวงตานางก็เบิกกว้างรีบก้าวถอยหลังไปหลายก้าวทันที ยกมือขึ้นมาเช็ดริมฝีปากของตนเอง เจ้าเข้าใกล้ข้าขนาดนี้ทำไม กู้จิงหยวนชี้ไปที่เก้าอี้ของตนเองเขานั่งตัวตรงอยู่ในห้อง แววตาของสดใสตลอดเวลานั้นเขาไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นหญิงสาวเองที่พูดจนมีความสุขเบิกบานใจจึงยกเก้าอี้เข้ามาด้วยตนเอง ฉะนั้นเป็นคนต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจจะดีใจจนลืมตัวมิได้ แต่ว่าก็รู้สึกไม่เลวเลยทีเดียว ช่างเถิดสัมผัสก็สัมผัสไปแล้วถือเสียว่าถูกสุนัขกัดแล้วกัน เจ้าอย่าลืมบอกเรื่องที่จะเปิดห้องเรียนสตรีกับหัวหน้าหมู่บ้านด้วย ยกเรื่องที่พูดเกลี้ยกล่อมหัวหน้าหมู่บ้านให้กู้จิงหยวนเป็นคนจัดการ จากนั้นซ่งสือชูก็วิ่งออกไปทันที กู้จิงหยวนเห็นซ่งสือชูวิ่งออกไปอย่างรีบร้อนก็ยิ้มออกมาเอื้อมมือไปเช็ดมุมปาก รู้สึกไม่เลวไม่เหมือนอารมณ์หลังจากร่ำสุราจนเมาปลิ้น เขาลุกขึ้นแล้วเดินไปทางบ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน ส่วนจะพูดเกลี้ยกล่อมหัวหน้าหมู่บ้านอย่างไร ในบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านก็มีเด็กผู้หญิงซ้ำสตรีของเขาก็บอกแล้วว่า ทางด้านเฉินฮูหยินนั้นนางสามารถจัดการได้ จะดีกว่าหากจะบอกว่าฮูหยินในอำเภออยากเปิดห้องเรียนสำหรับเด็กผู้หญิง และรับศิษย์อีกสองสามคนมาสอน หากเป็นเช่นนี้หัวหน้าหมู่บ้านยังจะไม่ยินยอมได้อีกหรือไร ไม่นานนักกู้จิงหยวนก็จัดการเรื่องนี้เรียบร้อยกลับมาถึงเรือน ก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้วเห็นซ่งสือชูพิงต้นไม้ดูวิวในยามค่ำคืน ห้องเรียนสร้างเสร็จแล้วส่วนวันเปิดเรียนหัวหน้าหมู่บ้านจัดการให้เปิดวันที่สิบหกในเดือนแรกของปี พรุ่งนี้หัวหน้าหมู่บ้านจะประกาศเรื่องรับสมัครลูกศิษย์ที่ที่ว่าการอำเภอ เจ้าอย่าลืมแจ้งเฉินฮูหยินด้วย ไม่ต้องห่วง ซ่งสือชูรับคำ วันรุ่งขึ้นก็มีข่าวลือในหมู่บ้านหมู่บ้านเข้าซานมีสถานศึกษาแล้ว อาจารย์หยวนจึงสอนห้องเรียนชาย ไม่เพียงเท่านี้ ซ้ำยังจะสร้างห้องเรียนสำหรับสตรี สตรีจะรู้หนังสือไปทำไมนี่เป็นเรื่องล้อเล่นใช่หรือไม่ มิหนำซ้ำยังเก็บเงินอีกแม้จะไม่เก็บเงินก็ไม่มีคนไปหรอก เป็นครั้งแรกที่คนในหมู่บ้านสงสัยว่าหัวหน้าหมู่บ้านคงจะอายุมากไปจนเริ่มเลอะเลือนแล้ว แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชีเหวินเฉิง ไปไปไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านให้รู้เรื่องกัน เด็กผู้ชายไปเรียนก็พอแล้ว เด็กผู้หญิงมีเวลาว่างก็ไปกวาดหญ้าซักผ้ากวาดพื้นไม่ดีหรือ อย่าให้เด็กผู้หญิงเสียนิสัยเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะออกเรือนมิได้ พอเหล่าผู้เฒ่าในหมู่บ้านได้รับข่าวก็รีบวิ่งไปหาหัวหน้าหมู่บ้านทันที หัวหน้าหมู่บ้านหลังค่อมเดินออกมามองคนที่ยืนอยู่ในลานบ้านแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้ม มาเอะอะโวยวายเพราะเด็กผู้หญิงจะไปสถานศึกษาเช่นนั้นหรือ หัวหน้าหมู่บ้านนี่คือการเริ่มต้นที่ไม่ดี ว่ากันว่าสตรีที่ไร้ความสามารถคือสตรีที่มีคุณธรรม พวกนางมีคุณสมบัติอะไรที่จะเข้าเรียน นี่เป็นการทำลายวิชาความรู้ไม่ใช่หรือไร ตาเฒ่าในหมู่บ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมาในมือถือยาสูบชี้ไม้ชี้มือไปมา หัวหน้าหมู่บ้านมองไปยังคนอื่นๆ พวกเจ้าก็คิดเช่นนี้ใช่หรือไม่ ใช่ทำเช่นนี้มิได้เด็ดขาดเด็กผู้หญิงเก่งเกินไปรู้มากเกินไป ใจก็จะเหี้ยมโหดในอนาคตต้องมีชีวิตไม่มั่นคงเป็นแน่ หัวหน้าหมู่บ้านฟังอย่างสงบ เหล่าผู้เฒ่าที่อยู่ในลานบ้านต่างก็พูดคนละประโยคสองประโยคพอทุกคนพูดจบ หัวหน้าหมู่บ้านถึงเอ่ยปากว่า เด็กผู้หญิงไปสถานศึกษาต้องเสียค่าใช้จ่ายบ้านของพวกเจ้าไม่มีเงิน จะสนใจอะไรกันมากมายข้าจะพูดเพียงเท่านี้สถานศึกษาจำต้องมีห้องเรียนสำหรับเด็กผู้หญิง พวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าใช้ชีวิตมาก่อนเพียงไม่กี่ปี ก็เก่งกาจจนไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้นแล้วยังจะบอกว่าสตรีที่ไร้ความสามารถคือสตรีที่มีคุณธรรม ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงเช่นนั้นสตรีจากตระกูลสูงส่งจะรู้หนังสือทำไมกัน เรียนการดูแลบ้านเล่นโคลนจับผีเสื้อทุกวันคิดว่าพวกนางชอบหรือ หัวหน้าหมู่บ้านพูดไปพลางก็ไล่เหล่าผู้เฒ่าที่อยู่ในลานบ้านออกไปด้วย เหล่าผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมาทั้งชีวิต บางทีการทำไร่ไถนาอาจจะทำให้เข้าใจและมีประสบการณ์มากขึ้น แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดี เด็กผู้หญิงอ่านออกสองสามคำจะเป็นอะไรไป ดูสิตอนนี้ซ่งซูซูบ้านเขาเป็นคนงานบัญชีของร้านค้าในเมืองอำเภอ รายได้ในหนึ่งเดือนมากกว่ารายได้ของเกษตรกรที่ทำงานหนึ่งปีเสียอีก มีโอกาสเช่นนี้ผู้ใดจะไม่อยากจะรับไว้ ส่วนเรื่องแต่งงาน คนที่ไปขอคนตระกูลซ่งแต่งงานตำแหน่งต่ำที่สุดคือซิ่วฉายเชียวนะ คนที่มองการไกลรู้ว่าต้องแต่งงานกับคนที่มีความสามารถ ภรรยาที่ดูแลบ้านทำการค้าได้ดีกว่าคนที่ทำเป็นแค่กวาดบ้านทำอาหารได้แน่นอน หัวหน้าหมู่บ้านมองหลานสาวที่อยู่ในบ้านเจ็ดแปดขวบแล้ว ต้องส่งเข้าไปเรียนหลานสาวคนโตอายุสิบสี่แล้วอายุค่อนข้างมาก ถึงตอนนั้นค่อยดูว่าสามารถเข้าไปเรียนอะไรได้บ้าง ไม่ต้องมากมายอย่างน้อยก็รู้ตัวอักษรสองสามตัว เขียนชื่อของตนเองได้ไม่ถึงขั้นที่ต้องตกเป็นบ่าวรับใช้ของผู้อื่นก็พอ มีผู้คนมากมายสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้าน แต่อย่างไรก็ตามหัวหน้าหมู่บ้านคือผู้มีอำนาจสูงสุดในหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจแล้วถึงแม้ในใจของคนอื่นจะไม่เชื่อมั่นแล้วอย่างไรล่ะ จะเปลี่ยนหัวหน้าหมู่บ้านหรือไรคงทำได้เพียงยอมรับอย่างไม่เต็มใจเสียแล้วซ่งสือชูไม่ได้มีความคิดเห็นต่อปฏิกิริยาของคนในหมู่บ้านเท่าไรนัก ยุคสมัยสร้างคนให้โง่เขลานางไม่มีความสามารถที่จะเป็นศัตรูกับกาลเวลาได้ แค่ไปถึงเป้าหมายก็เพียงพอแล้วซ่งสือชูมองกู้จิงหยวนที่เดินมาหยุดอยู่ข้างกายนาง มีอะไร อืมข้าหาอาจารย์ให้ซ่งวินได้แล้วจะมาถึงวันนี้ เจ้าอย่าลืมต้อนรับสักหน่อยและต้องตรวจดูด้วยว่า สอนซ่งวินผ่านหรือไม่พอใจหรือไม่ถ้าหากไม่ชอบก็เปลี่ยนคน มาถึงแล้วหรือ ซ่งสือชูตกใจมองไปด้านนอก กู้จิงหยวนเอื้อมมือไปจับหน้าของซ่งสือชูกลับมายังไม่ถึงกำลังเดินทางมา คาดว่าน่าจะถึงก่อนมื้ออาหารกลางวัน ได้ข้ารู้ว่าต้องทำอย่างไร ในบ้านมีอาจารย์มาอยู่ด้วยอีกหนึ่งคนคงจะใช้พื้นที่เพิ่มไม่มากเท่าไหร่นัก สำหรับกู้จิงหยวนถึงแม้จะเชื่อใจได้ไม่ทั้งหมดแต่ว่าในเรื่องนี้ กู้จิงหยวนไม่โกหกแน่นอนซ่งสือชูยังพอมีความมั่นใจเล็กๆน้อยๆนี้อยู่บ้าง ให้หยินผิงทำความสะอาดห้องด้านทิศตะวันออกซ่งสือชูเดินเข้าไปในห้องครัวในเมื่อมาตอนทานอาหารกลางวัน เขาจะต้องนั่งรถจนไม่ล้าแน่นอนอาหารที่เตรียมไว้ต้องไม่ดีเกินไป แต่ก็ต้องไม่แย่จนเกินไปด้วยเช่นกันต้องบำรุงร่างกายของคนชราได้ โจ๊กรสจืดต้องมีแป้งมันเอามาห่อเป็นเกี๊ยวกุ้งต้องเตรียมไว้หนึ่งที่ ต้องไม่มีขนมเค้กรสหวานเลี่ยนอาหารที่ทำออกมาต้องรสจืดและรสชาติดี ซ่งสือชูคิดวางแผนจัดการเสร็จควันก็ฟุ้งกระจายออกจากห้องครัว เสียงรถม้าเคลื่อนไหวดังขึ้นตรงหัวมุมถนน เสียงเคาะประตูดังขึ้นซ่งสือชูเปิดประตูออก เด็กหนุ่มเดินลงมาจากรถม้าคันใหญ่เด็กหนุ่มเปิดม่านขึ้น มีคุณชายหน้าตาหล่อเหลาอยู่ด้านใน อายุอานามราวยี่สิบปีคิ้วโค้งดั่งคันศรดวงตาสดใส งดงามดั่งภาพวาดในมือยังถือพัดไว้หนึ่งอัน หากเป็นผู้อื่นที่ถือพัดโบกไปมาในฤดูหนาวคงจะคิดว่าเสแสร้งแน่นอน แต่คนที่อยู่ตรงหน้านี้เหมือนกับว่าจำเป็นต้องมีพัดอันนี้จริงๆไม่ว่าจะโบกหรือไม่โบกล้วนกลมกลืนไปหมด ที่นี่คือบ้านตระกูลซ่งใช่หรือไม่ ชายหนุ่มเอ่ยปากถามน้ำเสียงอบอุ่นราวกับกู่ฉินที่กำลังบรรเลง ใช่ที่นี่คือบ้านตระกูลซ่ง ท่านคืออาจารย์ที่เชิญมาหรือ ซ่งสือชูพูดไปก็มองเข้าไปในรถมารถม้าใหญ่เพียงนี้หากข้างในยังมีอีกคนก็ถือว่าชัดเจนแล้ว เด็กหนุ่มเยาว์วัยเพียงนี้จะมาเป็นอาจารย์ให้บุตรชายของนางหรือ แต่นางกลับมิได้ดูแคลนความรู้ของคนที่อยู่ตรงหน้า เพราะว่าบางคนมีจิตวิญญาณแห่งกวีและวรรณกรรม เพียงแค่กวาดตามองก็รู้ว่าคนผู้นี้มีความรู้และวัฒนธรรมหรือไม่ เพียงแต่ก่อนหน้านี้กู้จิงหยวนบอกว่าเป็นอาจารย์แก่ๆคนหนึ่งเท่านั้น ใช่ข้าเอง เด็กหนุ่มโบกไม้โบกมือให้ซ่งสือชูแล้วรายงานตัว ข้าน้อยมีนามว่าฉีเหวินเฉิงสอนที่กัวจือเจี้ยนมาแทนบิดาครั้งนี้หวังว่าจะให้อภัย พูดภาษาคนได้หรือไม่ บทสนทนาเป็นทางการเช่นนี้แค่ซ่งสือชูได้ยินก็รู้สึกปวดฟันแทบเป็นบ้า เข้ามาก่อนเถอะ กัวจือเจี้ยนเป็นสถานศึกษาแรกในราชวงศ์ต้าอิน มีชื่อเสียงมากกว่าสถานศึกษาไปลู่ซ่งสือชูย่อมไม่ดูแคลนแน่นอน ชีเหวินเฉิงเดินตามหลังซ่งสือชูเข้าไป เด็กหนุ่มที่ขับรถมาขนสัมภาระลงมา สัมภาระกองโตมีเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่เป็นของเด็กหนุ่มขับรถม้า ส่วนใหญ่เป็นของที่ชีเหวินเฉิงนำมาด้วย มีทั้งหนังสือหายาก หนังสือเก็บสะสมที่ล้ำค่าและยังมีหนังสือความลับจากอดีต รวมๆแล้วคือของที่จะให้ผู้ใดเห็นง่ายๆมีได้ แววตาของซ่งสือชูละจากหนังสือแล้วมองไปทางกู้จิงหยวน นี่คืออาจารย์ที่เจ้าเชิญมาหรือ เขาความรู้มากมายไม่ต้องสนใจ กู้จิงหยวนพูดแล้วก็เดินเข้าไปในห้องครัว หลังจากชีเหวินเฉิงอาบน้ำเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งชุด ถ้าหากเสื้อผ้าสีเขียวเข้มถูกใส่อยู่บนร่างของผู้อื่นคงจะแปลกประหลาด แต่ครั้นเมื่ออยู่บนร่างของชีเหวินเฉิง กลับขับความสะอาดและความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของเขาออกมา คนแปลกหน้าเหมือนหยกงามสุภาพชนหล่อเหลามิมีผู้ใดเทียบ หากว่ากันว่ากู้จิงหยวนนั้นสง่างามไร้ที่เปรียบ เป็นสีที่ดีที่หายากในโลกชีเหวินเฉิงคงเป็นชายหนุ่มรูปงามอ่อนโยนราวกับหยก รวมๆแล้วรูปงามทั้งคู่ หยินผิงที่กำลังยุ่งอยู่ในครัวหันกลับมาเห็นชีเหวินเฉิงเดินผ่านไปยังลานบ้าน ถ้วยที่อยู่ในมือก็เกือบหล่นลงพื้น มองชีเหวินเฉิงแล้วหันกลับมามองกู้จิงหยวนอีกครั้ง หยินผิงเห็นใบหน้ากู้จิงหยวนดำๆเหลืองๆในใจรู้สึกขัดหูขัดตา แล้วสายตาก็ทอดไปมองชีเหวินเฉิงอีกครั้ง รูปงามเช่นนี้ต้องมองให้มากหน่อยในเมื่อสาวใช้เช่นนางไม่คู่ควรกับคนเช่นนี้ แค่มองมากหน่อยก็ถือว่าได้กำไรแล้วถูกป้ากุ้ยพูดกรอกหูซ้ำและซ้ำเล่า หยินผิงก็รู้สถานะของตนเองดีเว้นเสียแต่มีความสามารถขั้นปรมาจารย์ มิฉะนั้น คงมิมีโอกาสโฉบขึ้นบนกิ่งไม้เฉกเช่นหงเพลิง นางจ้องชีเหวินเฉิงตาไม่กระพริบราวกับมีหัวใจสองดวงกระโจนออกมาจากดวงตาของนาง